สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่เช่นเคย วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล1คู่ จะเน้นบอลคู่ที่มีโอกาส ชนะได้มากที่สุดกันครับ ในศึกคืนนี้ เราไปกันที่ลีกวันอังกฤษคู่ของพอร์ตเวลพบคาร์ดิฟซิตี้ เวลาแข่ง 02:00 น.ตามเวลาไทย ก่อนจะไปแนวทางคืนนี้ ขอไปสรุปผลงานก่อนหน้านี้ ทีมลีกอาเลซุนไม่ทำให้ผิดหวังครับ บวกกันไป ชนะ 1-2 ครับ สามารถชมคลิปย้อนหลังที่หน้าช่องได้เลยนะครับ และผลงานแนวทาง 1-7 คู่เน้นๆ รับได้แบบนี้ทุกวัน เผื่อใครสนใจไปลุยต่อในครอบครัวของน้าเองสามารถติดต่อสอบถามมาได้ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านคลิปนี้ไปได้นะครับ น้าเองจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้ สามารถสอบถามได้เลยครับพรีวิวบอลสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม โดยเจ้าบ้านพอร์ตเวลต้อนรับการมาเยือนของทีมคาร์ดิฟซิตี้ โดยเจ้าบ้านแพ้ต่อลอตเทอร์แฮม 2-1 แต่พวกเขาแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่น่าพอใจ หลังจากเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกวันได้ทันทีในฤดูกาลเดียว การยิงได้ถึง 19 ครั้งในเกมนั้นเทียบกับลอตเทอร์แฮมที่ยิงเพียง 12 ครั้ง และการสร้างโอกาสทองได้ถึง 4 ครั้ง บ่งบอกว่าทีมมีความเฉียบคมในเกมรุกและสร้างความอันตรายได้ตลอดเวลา แม้ผลลัพธ์จะไม่เข้าข้าง แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพ ในขณะเดียวกันคาร์ดิฟซิตี้ซึ่งตกชั้นจากแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และลงเล่นในลีกวันเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 20 ปี เริ่มต้นฤดูกาลชนะปีเตอร์โบโร 2-1 มองภาพรวมของเกมนั้นยังดูขาดความแน่นอนและความดุดัน โดยเฉพาะเกมรับที่เปิดช่องให้คู่แข่งได้ลุ้นหลายครั้ง สถิติน่าสนใจ คาร์ดิฟชนะเกมเยือนในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลก่อนเพียง 2 นัดจากทั้งหมด 23 เกม ซึ่งชี้ให้เห็นถึงปัญหาเกมเยือนที่เรื้อรัง ดังนั้นเกมนี้ต้องแก้ไขวันนี้ได้ ด้วยฟอร์มที่น่าพอใจในเกมแรกชนะมา 2-1 พวกเขาน่าจะมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม แม้จะมีแต้มติดมือก็ตาม แต่เกมนี้น่าจะผ่านได้ งานนี้ลุ้นสนุกแน่นอนครับ แนวทางวันนี้เช็คให้เรียบร้อย บอลฟันธงต่อคาร์ดิฟซิตี้ดีกว่าครับ ระดับความมั่นใจ 80% ผลบอลที่มองคาดไว้ คาร์ดิฟซิตี้ชนะ 1-2 ครับ ส่งท้ายคลิปนี้ ฝากช่องทาง เผื่อมีใครจะติดตามต่อพร้อมทัศนบอลแม่นๆ ฟรีๆ ทุกลีกทั่วโลก มีสถิติบอลเข้าติดต่อกันตลอด 24 ชั่วโมง ติดตามชมตารางบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โปรแกรมบอลกันโชซีรีอาอิตาลี บอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลีกาสเปน ลีกเอิงฝรั่งเศส ไทยพรีเมียร์ลีก ดูผลฟุตบอลย้อนหลังได้ตลอด พร้อมสรุปผลบอลและทัศน VIP ได้ตลอดเวลา สามารถติดตามนาได้ตลอด กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ